ณวัดเล็กๆ กลางเมืองที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความสงบร่มเย็น เคยมีตำนานเล่าขานถึงพระภิกษุรูปหนึ่ง นามว่าหลวงตาปัญญา ทว่าก่อนที่ท่านจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์อบอุ่นให้กับผู้คน หลวงตาท่านนี้เคยเป็นยอดฝีมือผู้โด่งดังในยุทธจักรนักเลง ยากที่จะหาใครเทียบเคียง ชีวิตที่เคยโชกโชนด้วยเลือดและน้ำตา หันเหไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อครั้งที่ความตายเฉียดกรายมาทำให้ได้ตระหนักถึงสัจธรรม เมื่อครั้งที่เขากำลังจะสิ้นใจ กลับมีมืออันอ่อนโยนของพระสงฆ์รูปหนึ่งยื่นเข้ามาช่วยเหลือ และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาตัดสินใจละทิ้งชีวิตเก่า เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ การบวชของหลวงตาปัญญาไม่ใช่เรื่องง่าย อดีตยังคงตามหลอกหลอน แต่ด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมา ประกอบกับความตั้งใจอันแน่วแน่ หลวงตาก็สามารถก้าวข้ามผ่านมันมาได้ ท่านใช้ความรู้และประสบการณ์จากชีวิตเก่า ผนวกกับธรรมะที่ได้ศึกษา กลายเป็นพระนักพัฒนาที่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย รักและเคารพ หลายครั้งที่วัดของท่านกลายเป็นศูนย์รวมของคนที่สิ้นหวัง ไม่ว่าจะเป็นเด็กกำพร้า คนแก่ไร้บ้าน หรือแม้แต่นักโทษที่พ้นโทษออกมา หลวงตาก็พร้อมที่จะให้โอกาสและชี้ทางสว่าง ท่านสอนธรรมะด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ใช้เรื่องเล่าจากชีวิตของท่านเอง เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า แม้แต่คนบาปที่สุดก็ยังมีโอกาสกลับตัวกลับใจได้ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีนักเลงรุ่นใหม่พยายามจะหาเรื่องหลวงตา แต่เมื่อได้เห็นแววตาอันเปี่ยมด้วยเมตตา และได้ฟังคำเทศนาอันลึกซึ้ง นักเลงคนนั้นถึงกับคุกเข่าลง ร้องขอขมา และขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ ปาฏิหาริย์ของหลวงตาปัญญาไม่ใช่การแสดงฤทธิเดช แต่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน การมอบความหวัง และการปลูกฝังคุณงามความดีให้อย่างรากลึกในหัวใจของทุกคนที่ได้พบเจอ เรื่องราวของท่านคือเครื่องพิสูจน์ว่า บุญบารมีที่แท้จริงนั้น มาจากการเสียสละเพื่อผู้อื่น และความศรัทธาที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย